โอ้โหคอกวัวที่แตกพังหัก ไม่มีรูนเอ้ยไม่มีรูนเฮีย ไม่มีล็อกเครื่องแต่กูเจอรูน
เฮ้ย มีรูนมีรูน
ตัวอะไรวะ
เอ่อ
ไอ้หย่อยไอ้เฮียเจอกู รูนอยู่ขวากลาง
ก็ประตูไว้รอเลย
รอบรถ เอาหากูไม่เจอเฉย
เออไอ้เหี้ย
โอ้โหผมต้องปั่นเครื่องนี้ว่ะ
โอ้โหเจอเดี๋ยวรอเฮียอะไร หวดไปก่อน รูนอยู่ขวากลางนะรูนอยู่ขวากลางกูฉีกแล้ว
ผมปั่นผมปั่น
มันอยู่ไหนบ้างหนูหน่อย
ปั่นอยู่ตรงใกล้ๆพี่เนี่ยแหละแต่มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ใช่อ่ะเล่นฝากเลยอ่ะ
เออกูมาบ้านฟ้าละ รูนอยู่ขวากลางนะ
ไอโนไปแก่ดิวะใกล้ๆอ่ะ
ผมปั่นห้าสิบแล้วว่า
มึงอย่าเถียงดิ
ให้ไม่ได้ผมห่วงเครื่องมาก
เปลี่ยนเมนอยู่บ้านฟ้า
พี่เบนซ์น้องวาน่ารักเกิน
ไอ้ใครใครไอ้ใครรู้ของขอขอว่าคุ้ม
น่ารักทุกคนอ่ะมึงอ่ะที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าน้องน้องวาคือแบบ number one
ใช่
Number one Thailand of the world
โดเนทดิ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาเอาตังค์ไปกินเอาเอาตังค์ไปกินบาร์บีคิวกับแฟน
เออ
ไอ้
ไอ้เหี้ย
จริง
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นเป็นแสนมือไม่ได้จับไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าที่ใช้
เดี๋ยวว่ามึงไอ้เหี้ยหน้าไม่ได้เห็นด้วยดีกว่าตัวจริง
กลับกลับบ้านฟ้ากลับบ้านฟ้า น่าไม่ได้เห็นด้วยตัวจริงอ่ะเออก็ไปไปเถอะกับกูยังได้เห็นไปกินบาร์บีคิวกินชาบูอ่ะกับกูได้เห็นได้เปกูอ่ะเข้าใจป่ะได้จับมือกูด้วย
<laughs> มึง
ง่ายเอ้ยไม่ยากหรอก
อยู่อยู่เออพี่เอกโทเทมไฟอยู่ตรงไหนครับ
ขวากลางก็บอกว่าขวากลางข้างๆแมท
ขวากลางโอ้
ครับโอเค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 
เทพที่มันเป็นรอบรถ
ไม่ให้ผมจะเปลี่ยนเรื่องเฉย
สรุปว่าวันเกิดกูจะมากินหมูกระทะปะเนี่ยไอโน
ไม่ confirm แต่ว่า
เออ
What the fuck?
จะจะพยายาม
มึงลองมึงลองแปลงเพศดิมาเลยอะ
อะไรวะ
เบน
ว่ายิ่งกู
<laughs> เออ
มึงลองเป็นสาวดิ
ไอ้เหี้ยถ้าน้องถ้าน้องวามามาปะ
แต่ว่ากูต้องเก่ง
ไปดิรออะไรอ่ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมี
confirm ปะถ้าน้องถ้าน้องวามานี่ confirm ปะ
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์
แฟน
โอ้โหเหี้ยเลยสัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาบ้านฟ้าเสียไปแล้ว
เหี้ยแน่อย่างเหี้ยเลย
<laughs>
ไอ้กิฟซีน่าถามว่ามันน่ารักไหมครับพี่โน
แล้วทำไมทีมกูเหลือสองคน
มันงอนผมเนี่ยผมต้องไปตามง้อมัน
ไม่ เนี่ยมันบอกว่าน้องกิฟซีน่าน่ารักไหมครับพี่โน
น่ารักที่สุดในใจพี่เลยจ้ะ น้องเจมส์
น้องเจมส์
<laughs>
อย่างเหี้ยเลยสัส
น้องเจมเล่นเอ่อ First Class Turbo ไหมจ๊ะ
เออไอคิฟิล่ามาเล่น first class ดิเร็ว
ซื้อเองนะ
ไม่เล่นโดนแบน
ผมมาปั่นบ้านฟ้า
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอก มีแควนบ้านอยู่แดนอีสาน อู้
เฮ้ยผมว่าผมจะไม่ปั่นไฟว่ะมันมีคนพรุ่งนี้คนลงคลิป
เออมึงให้มันถึงสิบนาทีก่อนก็ได้คือนาคลิปอ่ะ
ห้าเครื่อง
อย่างนี้ไม่ได้ลงหรอกไอ้เหี้ย
ได้ได้ผมปั่นคนเดียวผมปั่นคนเดียว
มันบอกว่าไม่มีเงินเอา
เกมหนึ่งห้านาที
เอาเงินไปซื้อบิดหมดแล้ว ไหนบิดดิบิดให้กูดิ
เฮ้ยเหี้ย มาลายนี้เฉย
บิดบิดมาพันบิดเดี๋ยวพี่เบนซ์ซื้อเกมให้
มาดีมาดี
เอ้ยไม่ได้ดิต้องสองพันบิด
ติดผู้ชายจัดช่วงนี้โอเคไปเดี๋ยวก็มานั่งร้องไห้ กูอย่างชอบเลยเหมือนไอโนเลยเฮียสไตล์เดียวกันเลย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้องไห้ด้วยเหรอไอโนอ่ะ
ไม่ไม่เคย
<laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มานั่งร้องไห้อีกเออ
ผมเคยเสียน้ำตาแค่ครั้งเดียว
ข้างไหนอะ
เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม
เอ่อ ไปบล็อกไปบล็อกพี่เอกเร็ว
เหี้ยเลย
ฉันเป็นใคร
ว่าพี่เอกไม่ได้ออกอะ
ขอเสียงแคสดี้เอาเสียงขึ้นจมูกด้วยเร็ว
ว่าพี่เอกไม่ได้ออก
เออลืมไปแล้วลี
มันขึ้นจมูกตรงไหนวะเนี่ย
นี่มันร้องไห้ไอ้เหี้ย
อ้วกเหรอจะขึ้นจมูกใช้กูอ้วกเหรอไอ้เฟิร์น
เอ้า
พี่เอกเอาเอามือปิดจมูกไว้ข้างนึง
เออเราเอามือมือปิดจมูกแล้วก็พูด
เช็ดน้ำตา
<laughs> ไม่ได้
นี่แม่ง
โอ้โหมันตามกูไม่พักเลย
เฮ้ยโนวันโนวัน โนวันโนวัน
อินดูซี่
แกะอยู่ ทำไมมันเดิน
เฮ้ยหลุม
ที่ยัง
ช้าได้
อยู่นี่ไง
ไงก็รักรักเธอ
แม้ว่าย่อย นี่
ผมบอกประตูให้พี่เอกลงเมเทพตรงนี้ได้ออกปะ
เคยจะทิ้งฉันไป
เอาปะ
เอาเด
ได้ได้ออกประตูประตูเลย
เดี๋ยวพี่พี่จัดการให้ออกออกเลยรีบออกด่วนๆ
อ่านั้นนั้นนั้นไปนะ
เล่นตัวโกง
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังจะถึงประตูแล้ว
รีบออกเลยด่วนๆขอด่วนๆเลย
ไม่ได้มาเพื่อเที่ยว มาแล้วมาแล้วแหม ไปดูพี่เอกจูดีกว่าปะ
ดูแลเล่นไงวะ
ขอให้มันสาธุเดินติดหลุม
มันเดินกลับไปท่อมันเดินกลับไปท่อแล้ว
ใช่เหรอหลุมอยู่บ้านเอ้ยประตูอยู่บ้านเล็กนะทางนั้นอะ
เออประตูอยู่ไหนวะ
มันดูปฏิอยู่ปะเนี่ย
เปิดไว้บ้านเดียวด้วย
เดี๋ยวพี่จัดการให้โดนเนี้ย
มันเหมือนมันได้ยิน
พี่ขอ
เป็นคุณเข้ามา
คิลเลอร์แรงเก้า
skill กูก่อน
จุกจนตัวตายว่ะ
เออพี่จัดการให้
ตันได้ก็ออกได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เชิงกับกูอีก
มันไม่ให้ออก
ก็ต้องยอมโดนตี
ไปเท่าไหร่วะ
<laughs>
เฮ้ย กูไปแล้วกูไปแล้ว
ทันปะน่ะ
อ่านมีแต่ยาก
ทำไมมันสะดุดสะดุดวะ
นี่เป็นเท้า
โอ้เฮียกว่าจะเดินถึงตัวไอสัตว์จากบ้านใหญ่แม่งวิ่งมาตรงนี้ได้เลยอ่ะ
<laughs>
โอ้หกพันเลยเฮีย
โอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกู
แรง หกพัน
กำลังจะเปิด
โอ้ไอออนแดง
โมลิแดง
โมลิด้วยเหรอ
ใช่
เออไอออนแดงโมลีแดง
โอวัน
แล้วพี่เอกไม่ดูมันเดินไวอะ
คนจีน
โอ้โห What
แดงเถือก
คนจี
ไม่ใช่คนไทยเฮียเคยตั้งชื่อสเนปด้วยไอ้สัตว์
ใช่
มาดูดิ
<laughs>
มึงดูดิ
อ่าเรียบร้อย
ก็ฟันจะรั่วเลย
กูได้คลิปแล้วจุ๊บสเนปเยนเดอร์
มึงดูดิ
ดูเซเลบทีวี
นี่ทุกคน ผมได้ผมได้คลิปแล้วทุกคนทุกคนดูทุกคนดู นี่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  ทุกคนดูผมผมผมได้คลิปแล้วจุ๊บสเนป นี่
เฮ้ยไม่ได้แล้วมันพลาดเลยเหี้ย
<laughs> นี่ตั้งชื่อ ตั้งชื่อสเนปด้วยของจริง เอาดิอย่างอย่างน้อย
กูจะรั่วเอาไอ้สัตว์
อย่างน้อยผมก็ได้คลิปแล้วทุกคนจุ๊บสเนปว่ะ
กูจะรั่วเอา
คนดีไม่ได้ดีคนจำยอมเป็นคนแล้วยำยีศักดิ์ศรีในความเป็นคนบางคนถูกกฎหมายช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ไม่มีลูน มันคือตัวหมู เฮ้ยมึงย่ออย่างนั้นไม่ได้เขาเห็นมึง โอ้โหวิ่งโล่งเย็ดโด้ใครสอนวิ่งโล่ง รถอยากเออเดินได้แป๊บนึงเราแป๊บนึง เราแป๊บนึงเราแป๊บนึงเดี๋ยวขอเล่นจบเกมนี้ก่อนเอาไปอีกยี่สิบสี่ กูให้จริงด้วยแล้วใครก็ห้ามปลด อุ้ย รอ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 ก่อน รอก่อน ขอจบเกมนี้ก่อนใจเย็นๆกระโดดถีบหรอได้เลยจัดให้ จัดให้แบบจับจับเลย ไม่หยอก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 เอาไปยี่สิบสี่ อันนี้ไม่หยอกอันนี้จริงจัง โดนว่ะ กูแบบไม่หยอกอันนี้ไม่หยอกอันนี้จริงจัง รอบมันไม่สวยสักเท่าไหร่ รอบนี้ไม่สวยประกอบ ยัดมา อุ้ยเฮีย ทุกคนผมแย่ไม้ไม่มี โอ้โหแย่จริงว่ะ What the fuck ยังนี่ เยอะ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  เยอะเลยมีเยอะ อะไร อัพเซฟไปเลยไม่เริ่มจบ เฮ้ยเหี้ย ไม้อะไม้ไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหน เกมแรกก็มันเลยว่ะ เกมแรกก็มันเลยว่ะน้อง อู้หู เกมแรกพี่ก็มันเลยว่ะน้องๆ เกมแรกพี่ก็มันเลยน้องๆ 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 เครื่องเดียวเพื่อน สวย เกมแรกพี่ก็มันเลยน้องๆ พี่กำลังจะแตกให้สุดน้องๆ ยังก่อนน้องฮู้ฮู้ เซฟก่อน ยังไปก่อนน้อง ยังก่อนน้องๆ ยังก่อนน้องๆจะแตกแล้วน้องๆ บัตรลัดมาขั้นไหนแล้วน้องๆ ยังก่อนน้องๆ โอ้โห โอ้ยไม่ไหวแล้วน้องๆ น้องๆ ช่วยกูด้วย น้องๆ น้องๆช่วยหน่อยน้องๆ พี่จะแตกแล้วน้องๆ โอ้โหบัตรลัดขั้นอะไรวะหน้า โอ้ไม่มีน้องๆแล้วน้องๆออกไปหมดแล้ว โอ้โห มันวิ่งกลับไปท่อไม่ทันแล้วทุกคนไม้มันไม่มีครับ บัตรลัดเขาเยอะมากมันไม่มีอะไรรถบัตร ลัดเขาแล้วเมื่อกี้
What the fuck?
จบเลยครับทีเดียวเลยน้องๆ ไปท่อเหรอ กูไม่ลืมกูไม่ลืม กูเพิ่งพูดไปเองว่ากูไปท่อไม่ได้แล้วกูเพิ่งพูดไปด้วยว่ากูจะเอามึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เทพจังครับน้องน้อง
โอ้โหอะไรผมตายยันโอ๊ตดูดิผมแบกเพื่อนได้แค่นี้ขอบคุณครับยันโอ๊ต ขอบคุณสามสิบหกเดือนครับ อีจี น้องๆกูน้องๆกัน น้องๆ ทิ้งเลย น้องๆ